วาดขวดแก้วใสๆ วาดยังไงให้ใสอ่าวันนี้เราจะมาสาธิตเทคนิคการวาดขวดแก้วใสนะครับ วันนี้เราจะมาทำขวดน้ำหอมแบบนี้ครับ สวัสดีครับ เช่นเคยครับ อยู่กับผมพี่เชนนะครับ จากที่เรียนศิลปะติวสถาปัตยกรรม NAITUMNAN นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิต Drawing เช่นเคยนะครับ แต่จะเป็น Drawing แบบขวดน้ำหอมใสๆเทคนิควิธีการลงแสงเงายังไงให้ใส เว้นแสงยังไง สัดส่วนการขึ้นรูปร่างรูปทรงเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
นะสวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นขวด แก้วนะครับ ขวดแก้วที่ เป็นวัตถุ มันวาว แต่ครั้งนี้จะเป็นตัว น้ำหอมนะน้ำหอม ก็เหมือนเดิมเราจะแบ่งกึ่งกลางหน้ากระดาษก่อน นะครับกึ่งกลางหน้ากระดาษของพี่เชนอยู่ประมาณช่วงนี้ เพื่อที่จะแบ่งระยะของสองฝั่งของขวดใหญ่กับขวดเล็กให้มันตรงกันนะครับเหมือนเหมือนเดิมเราวาดเส้นพื้นก่อน วาดเส้นพื้นแบบนี้ก่อน นะครับ จากนั้นเราก็วาดเป็นบล็อกคร่าวๆก่อน พี่เชนว่าไอ้ขวดใหญ่มันน่าจะกินกึ่งกลางเข้ามาหน่อย มันน่าจะอยู่ประมาณฝั่งนี้ ไอ้ขวดใหญ่น่าจะมีความสูงประมาณนี้ เนี่ยนะครับ และขวดเล็กน่าจะห่างออกมาอีกหน่อยประมาณนี้ นะครับ มันถึงจะได้ระยะกึ่งกลาง เพราะว่าขวดใหญ่มันกว้างกว่าขวดเล็ก มันเลยต้องกินมาทางฝั่งขวานิดนึง ขวดเล็กอยู่ประมาณช่วงไหนของขวดไหล่อยู่ประมาณช่วงหัวไหล่ ประมาณนี้ เราได้คร่าวๆแบบนี้สัดส่วนที่มันใกล้กันสองอันเนี่ยเราก็เริ่มจากเส้น center ตรงกลางเลย พี่เชนล่ะถ้าลองกะดูพี่เชนว่าน่าจะอยู่ประมาณตรงนี้ของขวดใหญ่นะ ถ้าลองวัดดูแล้วเนี่ยสัดส่วนความกว้างเปรียบเทียบกับความสูงด้านบนเหมือนเดิมพี่เชนว่าไอ้ขวดใหญ่เนี่ย มันน่าจะประมาณสองส่วนนิดๆนะครับ น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณสองส่วนครึ่ง นะครับอยู่ที่ประมาณสองส่วนครึ่ง ไหนเราเราลองวัดที่ความกว้างตรงนี้นะดูนะว่ามันได้สองส่วนครึ่งหรือเปล่านะครับ หนึ่ง สองโอ้นี่มันสองส่วนเลยแสดงว่ามันต้องบีบเข้ามาอีกหน่อย อ่ะแสดงว่ามันต้องบีบเข้ามาอีกหน่อยแสดงว่า เส้น center พี่เชนต้องขยับเข้ามานิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับ เพื่อให้มันได้ระยะเท่าไหร่ครับ สองส่วนครึ่ง หนึ่ง สองอ่ะประมาณนี้อ่ะนะครับประมาณนี้เอางั้นดัดสูงขึ้นมาบนบนนิดนึง นะมันจะประมาณสองส่วน เกือบเกือบครึ่งอ่ะพี่เชนว่านะครับอ่ะดูนะหนึ่ง หนึ่งส่วนสองส่วนอ่ะเกือบเกือบครึ่งประมาณนี้โอเคละ ดึงลงมาเลยครับ แสดงว่าเส้น center ก็คืออยู่ตรงนี้อ่า แบบนี้นะครับ สองส่วน นิดๆเกือบเกือบครึ่ง ทีนี้มาดูตัวไอตัวเล็กของมัน นะครับก่อนก่อนอื่นที่จะว่าตัวเล็กเราลองแบ่งขวดใหญ่ก่อนดีกว่ามันจะได้เทียบเทียบได้เพราะตัวเล็กมันจะอยู่ประมาณช่วงหัวไหล่ แล้วช่วงหัวไหล่ของตัวขวดใหญ่ล่ะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งส่วน สองส่วนครึ่งอ๋อ ความกว้างของหัวไหล่ตรงนี้อยู่ที่ประมาณประมาณของความกว้างตรงนี้พอดีพี่เชนก็จะวัดความกว้างตรงนี้ลงมาเลย เนี่ยน่าจะอยู่ที่ระยะประมาณนี้ อ่านะครับ หนึ่งสองอ่าถูกละความกว้างของหัวไหล่ความยาวของมันลงตรงนี้ลงมาน่าจะอยู่ประมาณช่วงนี้ นะนี่คือหัวไหล่ นะครับจากนั้นไอตัวความสูงของตัวขวดเล็ก ความสูงทั้งหมดมันอยู่ประมาณช่วงนี้ เออ เลยหัวไหล่ขึ้นมานิดนึงสังเกตตัววงกลมให้ดีเลยหัวไหล่ขึ้นมาหน่อย นะครับ แล้วเราก็ทำอะไรครับ ความกว้างเปรียบเทียบความกว้างของขวดเล็กเหมือนเดิม พี่เชนว่าขวดเล็กเปรียบเทียบความกว้างแล้วน่าจะได้ประมาณ สองส่วนพอดี สองส่วนพอดีเลยเราลองแบ่งครึ่งความสูงตรงนี้ก่อนเหมือนเดิม แล้วแบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งอ่ะเดี๋ยว สูงหรือยัง อีกนิดนึง ยังไม่ครึ่งเท่าไหร่ อ่าโอเคแล้วแววแล้วเราก็แบ่งครึ่งตรงนี้อีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้ในกรณีที่เรายังกะด้วยสายตาไม่เก่งนะ อีกนิดนึงประมาณนี้ อ่าแล้วก็เอาครึ่งหนึ่งเท่านี้ เดี๋ยวนะมันต้องด้านนี้สิเนาะ เอาครึ่งหนึ่งตรงนี้มาวัดเข้าใส่ทางด้าน ซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น center นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น center แทน จากซ้ายวัดมาขวาครับ นี่ก็จะเป็น center เอ้ยไม่ใช่อันนี้คือด้านขวา อ่านี่คือขวดเล็ก นะครับวางตำแหน่งตรงกันเลย แบบนี้นะครับ มาต่อที่ขวดใหญ่ มาต่อที่ขวดใหญ่พอเราพอเราได้หัวไหล่ตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็แบ่งช่วงคอมันเข้าไปมันจะแบ่งได้ประมาณสามช่วง ก็คือช่วงที่มันเป็นวงกลมตรงนี้นะครับหนึ่งส่วน พี่เชื่อว่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ และช่วงที่มันเป็นฝาที่มันยื่นออกมาเนี่ยอีกหนึ่งส่วน และช่วงที่มันเป็นก่อนจะมาลงมันเป็นหัวไหล่ตรงเนี้ยอีกหนึ่งส่วนจริงๆน่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลยแหละครับสี่ช่วง มาดูกันนะช่วงวงกลมตรงนี้มันเป็นมันแทบจะเป็นวงกลมเลยเนาะแล้วก็ตีบล็อกสี่เหลี่ยมขึ้นมาก่อน อ่า center แบบนี้นะครับสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมแล้วเราก็โค้ง วงกลมลงไป นะครับพอตัวฐานต่อไปสังเกตว่าวงกลมตัวนี้มันกินเข้าไปนิดหนึ่งแสดงว่าไอ้ตัวนี้ ตัวฐานตัวนี้มันจะต้องอยู่ประมาณช่วงนี้อ่ามันมันมันกินขอบวงกลมเข้าไปหน่อย นะครับอยู่ที่ระยะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ทำ slope ลงมา ทำ slope ลงมาแบบนี้ จากนั้นให้เราทำโค้ง เป็นวงรีเล็กน้อยตรงนี้มันจะเห็นเป็นวงรีเล็กน้อยถ้าถ้ากลัวว่าสองข้างนี้จะไม่เท่ากันก็ลองวัดเหมือนเดิมนะครับ วัดซ้ายขวาเหมือนเดิม พี่เชนว่ามันดูจะห่างไปหน่อยทางนี้ แบบนี้ นะครับอ่าแล้วก็ทำตรงนี้ลงมา มันจะเป็นเส้นตรงเลยนะครับ อ่าวัดซ้ายขวาสักนิดนึงเดี๋ยวไม่เท่ากัน ซ้ายวัดไปขวาติด ดึงตรงลงมา อืมนะครับ แบบนี้เห็นไหมทีละ step เดี๋ยวพวกลายเงาเดี๋ยวเราค่อยไปใส่มันอีกทีนะ จากนั้นตรงนี้ก็เป็นวงรีเหมือนกันครับแล้วก็หารัศมีให้มันเท่าๆกับไอ้ตัวด้านบนน่าจะประมาณนี้เล็กน้อยมันมันไม่ได้โค้งเยอะ อ่าแล้วก็วาดลงมาแบบนี้ เห็นไหมมันไม่ได้โค้งเยอะ จากนั้นก็ตกลงมาเป็นหัวไหล่อาจจะทำเป็นเหลี่ยมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยแบบ ดัดโค้งมันจริงๆไม่ต้องทำเป็นเหลี่ยมหรอกพี่เชนว่าดัดโค้งได้เลยมันมันไม่ได้อะไรมาก เนี่ยดัดโค้งมันได้เลย เฮ้ยตรงไหน เดี๋ยวนะ อ๋อ ทีนี้มาดูช่วงฐานก็เหมือนเดิม ช่วงฐานมันก็จะเป็นอะไรครับเป็นวงรี พี่เชนทำเสริมออกมานิดนึงแล้วกันประมาณนี้ แต่เป็นวงรีที่มันดูไม่ใหญ่มาก ครั้งนี้เป็นวงรีที่ดูไม่ใหญ่มากเพราะว่าแบบเขาอาจจะแบบมองแบบตรงๆเข้าไปหน่อย เนี่ยเสร็จละ นะครับได้ละขวดแรกแต่ทีนี้เราก็มาทำด้านในนี้ด้วย มันก็จะมีเหมือนเป็นแบบ หัวจุกมันอยู่ด้านใน ที่ เป็นสายดูด นะครับอันนี้ก็ เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเป็นเหมือนทรงกระบอกขึ้นมาแล้วตรงนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนวงรีนะ เออนะครับเป็นเหมือนวงรีแบบนี้ นะครับ แล้วก็ดึงลงมาเป็นทรงกระบอกอีกทีนึง แล้วก็มีหัวจุกเป็นแบบเรียวๆรีๆแบบนี้ก็เขียนตามแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สายมันก็ลงมาข้างล่าง แหม ชูขีดทีเดียวเส้นจะได้คมเห็นไหมขีดทีเดียว ถ้ามันไม่ตรงค่อยลบใหม่ แบบนี้อย่าลืมใส่ความหนาของขวดแก้วตรงนี้ด้วย ความหนาก้นแก้วตรงนี้ เห็นไหม เราก็จะได้ละ ตัว นะครับน้ำหอม ส่วนฝั่งตรงข้ามเนี้ยที่เป็นขวดเล็กนะครับพี่เชนว่าทำเหมือนกันนั่นแหละ นะครับเขียนเหมือนกันได้เลยแต่ขวดเล็กมันจะไม่เห็นหลอดสายด้านในเนาะ แต่ลักษณะทรงขวดเหมือนกันได้เลย อ่ะลองมาขึ้นดูเลยครับโอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ <coughs> เราก็จะลบเส้นล่างออกก่อนทั้งหมดนะครับรวมถึงน้ำหนักเส้นรอบนอกด้วยนะครับ ลบออกให้หมดเลย นะครับ เริ่มจากหัวด้านบนก่อน เหมือนเดิมให้เราลองร่างโครงสร้างของเงาก่อน กับไฮไลท์อ่ะไฮไลท์อยู่ตรงไหนบ้าง ที่เป็นตำแหน่งขาวกับตำแหน่งค่าอ่อนรู้สึกว่าตัวนี้มันจะสะท้อนเห็นแบบนี้เลยเนาะ สะท้อนแบบนี้เลย นะครับเราเห็นมาอ่าเนี่ยเราก็เราก็ร่างอย่างนี้ทิ้งไว้ จากนั้นเราก็ลงน้ำหนัก เห็นไหมตรงนี้จะเข้มหน่อยแสงรู้สึกว่าแสงมันจะมาทางด้านขวานะ ฝั่งนี้ก็จะดูเข้มๆหน่อย เห็นไหมแต่ว่าความเข้มก็จะไม่ชิดขอบเหมือนเดิมถูกไหมนะครับความเข้มความเข้มไม่ชิดขอบนะครับอ่าพอมาฝั่งนี้ก็ไล่อ่อน กลาง อ่อน ในร่องนี้ก็ยังมีความเข้มอยู่เล็กน้อยนะครับถ้าลองสังเกตดู ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะปล่อย สว่าง ประมาณนี้นะครับ อ่ะหัวมันจะประมาณนี้เห็นไหมความเข้มไล่ไปกลางอ่อนแล้วมีการเว้นไฮไลท์ตรงนี้เนี่ย เราต้องเราต้องฝึกเก็บตรงนี้ให้มันได้ระยะน้ำหนักที่มันมีครบเข้มกลางอ่อนปล่อยสว่างนะครับอ่ะตัวต่อไปเลย ต้องสังเกตดูดีความเข้มก็จะไม่ชิดขอบเนี่ยมันก็จะมีการเว้นขาวเว้นขาวตรงไหนก็ปล่อยเว้นไว้ นะครับไม่ต้องรีบนะครับเวลาทำงานค่อยๆลงทีละนิดทีละนิด เห็นไหมมันก็จะมีการสะท้อนของเงาที่ นะครับไม่เหมือนกันตำแหน่งไหนที่มันมีเงาเข้มแล้วก็ลงนี่ต้อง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 สังเกตเป็นหลัก แล้วน้ำหนักต้องได้เช่นเห็นไหมต้องสังเกตตรงกลางตรงนี้จะเข้มแต่ฝั่งขอบขอบนี่จะอ่อนเราเราก็ปล่อยไป ตรงนี้จะเป็นขีดๆลงมาแบบนี้ นะครับแต่พอเป็นขีดเข้มแบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บ ก็จะมีการไล่กลางอ่อนออกมาจะไม่ปล่อยให้มันทิ้งเข้มไว้เพียงอย่างเดียว นะ อะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตัวช่วงบนได้หรือยังพี่เชนว่าได้เลยนะ นะครับน้ำหนักครบแล้วนะครับพยายามเห็นไหมมีเข้มมีกลางมีอ่อนมีสว่างเสมอ อ่านะครับ แล้วเราก็จะลงตัวด้านล่างตรงนี้ต่อ นี่ก็จะเน้นเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมเห็นไหมมีการ ลงน้ำหนักแล้วมีการปล่อยขาวแล้วก็มีการลงน้ำหนักตรงนี้เพิ่มอีกทีนึงแต่ก่อนจะปล่อยขาวอ่ะเราอาจจะแบบลงอ่อนๆตัดเข้าไปเห็นไหม พอตรงนี้เป็นค่ากลางแล้วมีเว้นอีกก็มาลงตรงนี้เป็นค่าเข้มอยู่ตรงนี้เห็นไหม กลางอ่อนเห็นไหม ต้องกล้าลงนะครับความเข้มไม่ต้องกล้าลง พอมีเข้มตรงนี้รู้สึกว่ามันจะมีนัวๆเป็นวงกลม ไฮไลท์เป็นวงกลมตรงนี้เล็กๆแล้วก็วงทิ้งไว้แล้วเราก็ตัดน้ำหนักมันลงมาต่อ ตรงนี้มันจะปล่อยขาวเลยแล้วก็เว้นมันไว้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าถมดำหมดมันก็มีถม แล้วเว้นขาวถมแล้วเว้นขาวอย่างเงี้ยเป็นเส้นตรงตลอดอลองสังเกตดู ตรงมุมนี้ก็อาจจะหนักนิดนึง น้ำหนักต้องครบ อ่าแล้วลองสังเกตดูว่าตรงกลางเนี่ยมันจะมีเส้นโค้งขาวๆอยู่แล้วก็ทิ้งไว้ เว้นทิ้งไว้นะครับ อืมเว้นไว้แบบนี้ ก็ลงมาก็อันนี้อาจจะมีการตัดขอบเล็กน้อย แล้วก็เว้นไว้ อ่าเห็นไหมตัวช่วงคอก็จะประมาณนี้เห็นไหมไฮไลท์ครบน้ำหนักแสงเงาครบมีเข้มมีกลางมีอ่อน พี่จะย้ำช่วงพวกน้ำหนักนี้เสมอ นะครับตัวต่อไปแล้วก็ลงตรงนี้ต่อเลย พี่เชนว่าเน้นเน้นเน้นเส้นตรงกลางนะครับมันก็เหมือนเดิมไหมก็จะมีเข้ม แล้วก็สังเกตเข้มก่อนอ่ะตรงไหนกลางตรงไหนเป็นไฮไลท์อ่ะตรงนี้ปล่อยอ่ะตรงรอบรอบข้างนี้ก็จะมีค่าอ่อนเข้ามาเห็นไหมมันก็จะประกบประมาณนี้ ต้องกล้าลงตรงตรงไหนเข้มต้องกล้าลงอัดไปเลยนะครับ อ่ะแล้วเราก็ค่อยมาเก็บช่วงตัวขอบรอบนอกก็เหมือนเดิมเป็นเส้นตรงแล้วมีการเว้นเห็นไหม นะครับ อ่ะมาดูใหม่นะครับนี่ นะมันไม่ใช่ว่าลงแบบลงไปเลยไม่ใช่มันจะมีการลงเป็นเส้น พวกขวดแก้วพวกนี้นะจะมีการลงเป็นเส้นแบบนี้ อ่ามาดูจังหวะตรงนี้กันตรงนี้มันจมเข้ากับน้ำเพราะฉะนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันหายไป ปึ๊บอืมเป็นเหมือนโดนรีเฟกแล้วตรงนี้ก็ต้องทำเงาเงาเหมือนว่ามันจมกับน้ำมันก็จะแบบ เป็นเงาออกมาจากด้านข้างนิดนึง อย่างเงี้ยเออโผล่มาจากด้านข้างหน่อยอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงนี้ประมาณเนี้ยพอละ เห็นไหมมันก็จะเป็นเหมือนมันแบบ บุ๋มลงไปกับน้ำอ่าจมไปกับน้ำแล้วเราก็ทำพื้นน้ำก็จะเป็นเงาออกทางด้านข้างแบบนี้ครับ เห็นไหมมันจะเห็นเป็นลายอย่างนี้ อ่าเนี่ยต้องค่อยๆอันนี้ค่อยๆสังเกตเพราะมันมีเข้มเนี่ยมันจะมีกลางมีอ่อนเสมอ เนี่ยมีเข้มแล้วก็ปัดกลางอ่อนเสมอ ตรงนี้มันจะดูหักเหแบบนะต้องต้องต้องลองแกะเงาตามเขา นี่ปึ๊บเนี่ย เห็นตำแหน่งไหนเชื่อมต่อกันตำแหน่งไหนเส้นไหนอ่ะลองใส่ดูนะครับแต่ต้องมีน้ำหนักเสมอ ไม่ใช่มีน้ำหนักเดียว ตรงช่วงของฐานนะครับนะตรงช่วงของฐาน มันก็จะเป็นในเส้นของลักษณะแนวนอนแบบนี้นะ มันก็จะไม่ใช่เส้นตรงละ นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าแนวนอนเต็ม วงเงาเต็ม ก็สังเกตมันจะลงเป็นเส้นเหมือนกัน ลงเป็นเส้นเสร็จปุ๊บก็จะมีการเว้นขาว นะครับ เว้นอ่อนเว้นขาว ดูลักษณะตำแหน่งของค่าเข้มกลางอ่อนเสมอ ตัวนี้ขาวเราก็จะปล่อยไว้เลย อันนี้ก็จะมาจะมาลงตรงนี้ ขึ้นอยู่กับการสังเกต แล้วก็ทำตามเงาที่เราเห็น แบ่งระยะของความเข้มไม่ได้ ตรงนี้มีรู้สึกมีความเข้มแทรกเข้าไป ยิ่งละเอียดใครเก็บได้ละเอียดที่สุดนะครับ เนี่ยมันก็จะดูเนียน เอ้ย มันก็จะดูสมจริงที่สุด เห็นไหม ต้องค่อยๆทำไป นะครับ ก็ประมาณนี้ ตรงขอบขอบนี่เก็บนิดนึง เสร็จปุ๊บเราก็ลงเงาพื้นนิดหน่อย นะครับ เพื่อให้มันดู เป็นวัตถุที่มันสัมผัสระหว่างกับพื้นจริงๆ เงาพื้นเสร็จแล้วเราก็ต้องมาขีดลักษณะของ เส้นที่เป็นพื้นกับ background ก่อนนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ เพราะว่าตรง background เนี่ยมันจะต้องดูเข้มกว่าตัวเงาพื้นหน่อย แล้วก็ลงไป ตรงนี้จะมีน้ำหนักหน่อยนึงนะ ลงไป ตรงนี้จะเข้มแล้วก็ค่อยๆไล่กลางอ่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ตรงนี้เข้มแล้วก็กลาง อ่อน แล้วก็ปล่อยไปเลยด้านบน อ่ะส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เข้มด้านล่างแล้วก็ค่อยๆปล่อยขึ้นไปด้านบนเลยส่วนด้านข้างนี้ก็ฟุ้งๆไปเลยก็ได้นะครับเอาเน้นแค่ตรงช่วงนี้ก็พอละ เพื่อให้ product มันดูเด่นขึ้นมา สังเกตดูว่า background มันจะ มันจะต้องมันจะต้องเข้มในส่วนที่พื้นที่ที่มันเป็นค่าอ่อน เพื่อให้ product มันเด่น อันนี้ก็เข้ม ค่อยๆปล่อยกลางอ่อนเหมือนกัน ใช้นิ้วช่วยได้นิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันดูฟุ้งๆบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะใช้นิ้วช่วยนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆนะฮะใช้นิ้วสลับ ลงไปด้านบน อ่าแค่นี้ก็พอละไม่ต้องไปเข้ม ฟุ้งขึ้นไปเยอะมากนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้แลดูไม่เข้มมากเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้อ่อนๆคือให้มันแค่พอมีครับให้มันแค่พอมี น้ำหนักบ้างเล็กน้อยแบบนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะนะครับประมาณนี้แล้วเราก็มาลงเก็บเงาพื้นต่อ นะครับเงาพื้นก็บางๆมันจะเห็นเป็นแบบว่า เอ่อเงาสะท้อนเนาะมันก็จะไม่ได้เข้มทั้งหมดมันก็จะแบบเข้มแล้วก็สลับ สลับสะท้อนกับน้ำเป็นค่าสว่างตรงนี้จะเป็นอ่อนค่าสว่าง เอายางลบมาตัดทีหลังก็ได้นะอืมจริงๆแล้ว นี่ก็เน้นไปที่การถูแล้วกันเพราะมันต้องต้องดูฟุ้งๆหน่อย แล้วก็สังเกตดูดีนะครับมันในเมื่อมันเป็นแก้วใสน้ำเนาะ มันก็จะต้องสะท้อนลงมาเป็นสีขาวเราก็ต้องมาเพิ่มน้ำหนัก ด้านข้างมันแทน เนี่ยด้านข้างตัวนี้มันอะ เนี่ยด้านข้างตัวนี้มันต้องต้องมีน้ำหนัก นะครับแล้วปล่อยตรงนี้เป็นค่าอ่อน อ่าฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ยลงนิดนึง มันจะเหมือนกับตัวมันเองสีขาวมันสะท้อนลงมาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาวหมดถูกไหม มันก็จะเห็นเป็นเงาหน่อย เป็นเงาตาม follow ตามตัวด้านบนนะครับ ประมาณนี้เอาเอาตามจับ แค่นี้แหละประมาณนี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับขวดน้ำหอมใสๆนะครับลองเอาไปฝึกได้เองเลยนะครับที่บ้านนะครับแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะเรียนแบบ full time เต็มๆเลยก็คือเริ่มจากพื้นฐานการวาดตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ เราตอนนี้เรามีการเรียนแบบออนไลน์อยู่นะครับการเรียนแบบออนไลน์วีดีโอคอลนะครับสอนกับผู้เรียนอย่างผมได้ตัวต่อตัวเลยนะครับหากว่าใครสนใจนะครับคอร์ส Drawing ออนไลน์นะครับลงทะเบียนสมัครเรียนหรือสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดตรงนี้เลยครับ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับคอร์สนี้เหมาะกับน้องๆที่เตรียมสอบทุกสาขาเลยนะครับเพราะว่า Drawing นี่เป็นพื้นฐานที่สำคัญในการฝึกวาดภาพตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับและก็บุคคลทั่วไปก็สามารถเรียนได้นะครับหากใครสนใจในการวาดภาพวาดรูปพื้นฐานของการขึ้นสัดส่วนและการลงน้ำหนักแสงเงาให้ดูสมจริงที่สุดนะครับแนะนำคอร์สพื้นฐานตรงนี้เลยเป็น Drawing ออนไลน์นะครับและนี่ก็เป็นผลงานของน้องๆนะครับที่เรียนในตัวคอร์สของเรานะครับตัว Drawing ตรงนี้นะครับ ทิ้งท้ายเช่นเคยครับฝากติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับฝากกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆเราจะได้ไม่พลาดกันเนาะและถ้าหากว่าใครอยากจะ ให้แชร์เทคนิคทางด้านการวาดหรือการลงสีแบบไหนบ้างนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่เชนขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ